กินอาหารคนรวยใช่ของมาก เขาลำบากหาเงินมาใช้สอย กินพอดีพอควรแต่เล็กน้อย จิตเฝ้าคอยหาทางรอดและปลอดภัย ส่วนอาหารคนจนกินมากๆ จะลำบากอย่างไรไม่สนใจ ขอให้อิ่มปากท้องของตนไว้ จงแก้ไข ก่อนจะสาย ชีพวายลง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ญาติโยมทั้งหลายมาฟังธรรม มิกถาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อาตมาได้ศึกษา น้อมนำมาประพฤติน้อมนำมาปฏิบัติ ให้เกิดให้เป็นให้มีในจิตในใจของเราทั้งหลาย ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีที่ได้ปฏิบัติมา มาถึงปัจจุบันนี้มีความรู้สึกว่า ตื่นขึ้นมา เราปล่อยเมื่อไหร่เราวางเมื่อไหร่เรามีความสุขเมื่อนั้น ตื่นขึ้นมาและจิตใจของเราไปผูกพัน ว้าวุ่นต่ออารมณ์ทั้งหลาย จิตของเราก็จะมีความทุกข์ ธรรมะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสองอย่างเท่านั้นเอง จับก็ทุกข์ปล่อยก็สุข จับสิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้น ปล่อยวางสิ่งใดก็สุขกับสิ่งนั้น อันความทุกข์ทั้งหลายในโลกล่า เมื่อถึงครามีสติอันผ่องใส มีสติรู้ปัจจุบันอยู่ภายใน ทุกข์ใดๆย่อมเหือดหายจากใจเรา ขาดสติใจไปจับมันก็ทุกข์ ปล่อยก็สุขแสนสบายมิโง่เขลา จับก็ทุกข์ปล่อยก็สุขมันท่องเอา กำหนดเข้าในใจสบายเอ่ย จับก็ทุกข์ปล่อยก็สุขเท่านั้นเองธรรมะพระพุทธเจ้า เมื่อเราภาวนาประพฤติปฏิบัติ ในธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว เมื่อจิตของเราสงบระงับจากนิวรธรรมทั้งหลาย เราก็ปล่อยเราก็วาง ปล่อยทุกข์วางทุกข์ใจสบายทันที เราไม่ต้องไปรอชาติไหนชาติไหน สมัยหนึ่งอาตมาก็ได้มีโอกาสไปกราบพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโป ไปกราบเรียนท่านว่าพระอาจารย์ครับสองสามเดือนมานี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ใจมันสบายสบายบอกไม่ถูก <coughs> ท่านพระอาจารย์ก็ให้เอานำเทปมาอัดนะ แล้วก็ให้ถามใหม่ท่านก็บอกว่าอารมณ์อันเนี้ย มันเป็นอารมณ์ของอัปปนาสมาธิ สมาธิมีสามขั้นคือขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ ขณิกะสมาธิขณิกะแปลว่าเล็กๆน้อยๆนะมี มีสมาธินิดหน่อยๆแล้วก็คลายออกมา อุปจารสมาธิอุปะก็เข้าไปใกล้หน่อยนึงก็มีความสุข ห้านาทีสิบยี่สิบนาทีเป็นชั่วโมง ส่วนอัปปนาสมาธิเนี่ยท่านบอกว่าใจมันจะชุ่มเย็นตลอดเวลา เหมือนคนเนี่ย นอนในห้องแอร์ที่มีฟูกนุ่มๆนอนสบายสบาย เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ ใจเย็นใจสบายใจเบิกบานใจแจ่มใส อัปปนาสมาธินั้นนะ ท่านเปรียบเหมือนหลักสามหลัก หลักที่หนึ่งขณิกะสมาธิหลักที่สองอุปจารสมาธิหลักที่สามอัปปนาสมาธิ บุคคลถ้าเมื่อฝึกประพฤติปฏิบัติจนถึงขั้นอัปปนาสมาธิแล้ว ถ้าเราไปติดเนี่ยเขาเรียกว่าติดสุข เพราะมันมีความสุขจริงๆสุขทั้งวันสุขทั้งคืนสุขตลอดเวลา เราไม่รู้นะว่าเป็นอะไรก็ไปติดสุขมัน ครูบาอาจารย์บอกอย่าไปติดสุขนี่แหละติดตรงนี้แหละ ที่เขาเรียกว่าติดสุข ท่านบอกว่าให้ถอนจากหลักที่สามคือ ให้มาพิจารณาที่ขณิกะสมาธิ คือหลักที่ อุปจารสมาธิคือหลักที่สอง พิจารณาพระไตรลักษณ์ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้วมันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตนพิจารณาร่างกายของเรา ว่ามันเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติที่มันมากำหนดรวมกัน ทำให้ชีวิตของเรานั้น มีความเบิกบานมีความแจ่มใสมีความดีและมีความงาม งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและก็งามในที่สุด นี่แหละคือพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ประเสริฐพระองค์ผู้ล้ำเลิศ จะหาผู้ประเสริฐและล้ำเลิศเสมอด้วยพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีอีกแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหลายจงสร้างความเพียรเครื่องเผากิเลสที่มันเร่าร้อนในใจของเรา ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว เพื่อให้เราทั้งหลาย จะได้ไม่ประมาทต่อชีวิต จะได้คิดสร้างความดี คิดทำความดี คิดประพฤติปฏิบัติความดี ให้ความดีนั้น มันมาอยู่ในจิตในใจของเราทั้งหลาย ชีวิตนี้ น้อยนักอย่าชักช้า รีบเร่งหาต้นทุนบุญกุศล มุ่งละบาปบำเพ็ญบุญหนุนนำตน อย่าเป็นคนโลกโลกจะโรคซ้ำ จะเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วง สิ่งทั้งปวงทั่วโลกา สัพเพสังขาราอนิจจาปาชาปี เวลาของชีวิตต่างน้อยนิดเข้าทุกที มุ่งมั่นทำความดีเมื่อยังมีลมหายใจ อย่ามัวให้แก่เฒ่าจากตายเน่าเข้าลงไป ขาดทุนศูนย์กำไรไม่มีใครช่วยแก้ตัว เมื่อยังมีชีวิตอย่าให้จิตใจมืดมัว เลิกละบาปกรรมชั่ว คิดเกรงกลัวอย่ามัวเมา เลิกเสียละเสียบาปกรรมทั้งหลาย ใจของเราจะได้มีความสุข ความสุขอันเกิดจากการปล่อยวาง ความสุขอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นี้เป็นบรมสุข เป็นความสุขอย่างยิ่ง เป็นความสุขที่จะหาสุขใดเสมอเหมือนพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่มีอีกแล้ว ชีวิตนี้จึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐ จึงเป็นชีวิตที่ล้ำเลิศ เป็นชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว อันพระธรรมนำชีวิตจิตแจ่มใส ในภายในเฝ้าดูรู้อยู่เสมอ เห็นเกิดดับในจิตไม่พลั้งเผลอ ย่อมพบเจอสิ่งดีงามทุกอย่างไป เห็นเกิดดับนั้นเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นเพียงธาตุสี่ ที่อาศัย ภาวนาละปล่อยวางที่เป็นไป สุขสดใสใจกระจ่างทางนิพพาน นี้คือทางอันประเสริฐ นี้คือทางอันล้ำเลิศ จะหาทางใดเสมอเหมือน พระนิพพานนั้นไม่มีอีกแล้ว หลวงปู่เทศเทศรังสีท่านกล่าวไว้ว่า วิปัสสนาญาณนั้นจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอง ส่วนที่เราพูดว่าวิปัสสนาญาณครั้งนั้นครั้งนี้บอกมันบอกเป็นแต่เพียงอนุโลม วิปัสสนาญาณจริงๆเนี่ย มันต้องปราศจากความสมมุติต่างๆ มันได้ตรงที่จิตของเราดูจิตของเรา มีสติอยู่ที่จิตของเรา มีสติอยู่ที่จิตของเราแล้ว เห็นความเกิดดับที่เกิดขึ้นมาในใจของเรา เห็นความเกิดดับ เห็นความเปลี่ยนแปลงในจิต เห็นแสงสว่าง กระจ่างใจในใจของเรา เห็นความเกิดความดับในใจของเรา มันเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนนี่แหละคือวิปัสสนาญาณ มีครั้งเดียวเท่านั้นเอง ตอนเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นอกนั้นก็เป็นเพียงอนุโลม อาตมาก็มาพิจารณาดูก็คงจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนาก็เพียงหลักแต่ว่าเป็นสมมุติ แต่ถ้าเป็นวิมุตติจริงๆมันมีครั้งเดียวเท่านั้นเอง จะเกิดวิมุตติได้มันไม่ได้เกิดเพียงแต่ว่าค่อยๆเกิด แต่มันเกิดเดี๋ยวนั้นทันที เกิดในปัจจุบันไม่ก่อนไม่หลัง อย่างที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายย่อมดับไปเป็นธรรมดา นี้แหละคือธรรมอันประเสริฐ คือธรรมอันล้ำเลิศ ธรรมอันประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว พระธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมที่ทำให้ใจของเรามีความสุข มีความสงบ มีความเบิกบาน และมีความแจ่มใส พระธรรมของพระพุทธเจ้า ทำให้เรานั้นมีความสุขอยู่ภายใน ทำให้ใจของเรานั้นมีความสดใสใจกระจ่าง หนทางคือพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง จะหาสุขใดเสมอเหมือนสุขอันเกิดจากพระนิพพานนั้นไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นชีวิตของเรา จึงเป็นชีวิตที่เราสมควรที่จะพิจารณาดูกายและใจของเราอยู่เสมอเสมอ เพื่อให้ทำความดีนั้นมันเกิดขึ้นมาในใจของเรา เพื่อให้ทำอันประเสริฐ เพื่อให้ทำอันล้ำเลิศ จะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว เราทั้งหลายจงมีความเพียรเครื่องเผากิเลส กิเลสที่มันเร่าร้อนอยู่ในใจของเรา กิเลสที่มันเร่าร้อนนี่แหละ เมื่อเราภาวนาประพฤติเราปฏิบัติ เราย่อมพบกับสันติสุขที่แท้จริงในใจของเรา สันติสุขนี้ มันไม่ได้เกิดจากที่ไหน มันเกิดจากใจของเรา เกิดจากจิตเกิดจากใจของเราที่รู้การละการปล่อยการวาง กิเลสตัณหาอุปาทานที่เกิดเป็นมีในใจของเรา ชีวิตเราจึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐ จึงเป็นชีวิตที่ล้ำเลิศ เป็นชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใด เสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นธรรม ที่ยอดเยี่ยมที่สุด จะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว พระธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมที่ใสสะอาดสว่างบริสุทธิ์ เป็นธรรมที่ทำให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริง นี้คือสิ่งที่เรา ต้องค้นหาค้นคว้าประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดให้เป็นให้มีในใจของเราทั้งหลาย ชีวิตเราจึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐ จึงเป็นชีวิตที่ล้ำเลิศ เป็นชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว เรากำเนิดเกิดมาในโลกนี้ได้พบกับพระธรรมของพระพุทธเจ้า ได้พบกับหลักสัจจะความจริง หลักสัจจะความจริงที่ทำให้ใจของเราสะอาดสว่างสงบเบิกบานและแจ่มใส ที่ทำให้ใจของเรานั้นมีความดีตลอดไป ที่ทำให้ใจของเรานั้นมีความสุขความใส สะอาด สว่างสงบ พบหนทางคือพระนิพพาน พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง จะหาสุขใดเสมอเหมือนสุขอันเกิดจากการปล่อยวางนั้นไม่มีอีกแล้ว ละได้ปล่อยได้ใจสบาย ละไม่ได้ปล่อยไม่ได้ใจมันทุกข์ จะพบความสุขก็เพราะเรานั้นไม่ยึดมั่นสำคัญหมาย ละปล่อยวางได้ได้ก่อนชีพวาย หวังสุดท้ายได้เข้าถึงซึ่งความจริง ความจริงนี้เป็นธรรมอันประเสริฐ ธรรมล้ำเลิศจะหาจริงสิ่งไหนๆ ความจริงนี้มีความสุขอยู่ภายใน สุขสดใสเพราะ เพราะรู้ธรรมพระสัมมา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานมาแล้วพระองค์นั้น พระองค์เป็นผู้ที่มีความ ฉลาดเฉลียว เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง เป็นผู้รู้ตลอด ในสิ่งที่ ทรงรู้นั้น ฉะนั้นชีวิตของเราที่เกิดมาในโลกนี้ จึงเป็นชีวิตที่เราควรที่จะ แสวงหาความสงบสุขในใจของเรา ดูรู้เห็นสิ่งที่ทำคำที่พูด ดูรู้เห็นสิ่งที่เป็นจริงในใจของเรา ดูรู้เห็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุข ความสุขอันเกิดจากการปล่อยวาง ความสุขอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นี้เป็นบรมสุข เป็นความสุขอย่างยิ่ง จะหาสุขใดเสมอเหมือนพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่มีอีกแล้ว ชีวิตนี้จึงเป็นชีวิตที่ดีประเสริฐล้ำเลิศ จะหาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มีอีกแล้ว อันชีวิตคิดไปในใจนี้ ว่าเรามีสุขทุกข์อยู่หรือหนอ ละปล่อยวางให้ได้ให้เพียงพอ จิตเกิดคอ เห็นเกิดดับ จับที่ใจเรา เห็นเกิดเห็นดับ เห็นความเปลี่ยนแปลงในใจของเรา เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าใจนั้นนั้นเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยชน ตรงที่รู้การเกิดการดับนั่นแหละ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอริยสาวกทั้งหลาย ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าและญาติโยมผู้เป็น ผู้รู้คุณธรรมนั้น ท่านย่อมผ่านจุดนี้เหมือนกันหมดทุกๆคน นะไม่มีใครย่อนกว่ากัน ท่านรู้ท่านเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในใจนี้ เป็นสภาวะอันเดียวกัน ความสะอาดความว่างความสว่างความสงบก็เป็นอันเดียวกัน ความบริสุทธิ์ก็เป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสาวกก็ดี ท่านผ่านมาแล้ว ท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ของท่านแล้ว เราทั้งหลายก็ดำเนินรอยตามของพระพุทธเจ้าของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติทำให้ใจของเราเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยชน เปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยชนผู้ประเสริฐผู้ล้ำเลิศ จะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว นี่แหละคือธรรมของพระพุทธเจ้า ที่เรานั้นได้ศึกษาที่เราได้ประพฤติที่เราได้ปฏิบัติ จนเกิดความสุขความสงบในใจของเรา เราจงรู้เราจงละเราจงปล่อยเราจงวางเราจงประพฤติเราจงปฏิบัติ เข้าถึงซึ่งสัจธรรมความจริง ในจิตในใจของเราทั้งหลาย เราทั้งหลายจึงสมควร ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว เพื่อให้เราทั้งหลายนั้น ได้เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้น คือมรรคผลนิพพาน ตามที่เราท่านทั้งหลายมีความปรารถนาทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร